ซึ่งผมเองได้สั่งการให้ทางหัวหน้าอุทยานนพรัตน์ธารานะครับได้ลงตรวจสอบ นะครับทางอุทยานเองได้สั่งการให้เจ้าที่สายตรวจนะครับได้ลงพื้นที่นะครับเข้าถึงพื้นที่ในบริเวณดังกล่าว ซึ่งทราบว่าเป็นบริเวณเกาะยาวาซำนะครับ ซึ่ง ในบริเวณดังกล่าวนะครับ สายตรวจได้ลาดตระเวนไม่ว่าจะเป็นเกาะไก่เกาะปอดะนะครับทะเลแหวก หรืออ่าวไล่เลตะวันออกตะวันตกนะครับระยะทางประมาณ 30 กว่ากิโลเมตรนะครับแต่ไม่ปรากฏเรือดังกล่าวแต่อย่างใด พบแต่เรืออื่นนะครับ ซึ่งในวันนี้เช้านี้นะครับตอน 9 นาฬิกาได้ส่งนักประดาน้ำของ อุทยานนะครับ ได้ลงสำรวจความเสียหายในแนวปะการังนะครับ ว่ามีความเสียหายอย่างไรนะครับ ตอนนี้ทางอุทยานได้ประสานทางกรมเจ้าท่านะครับ เนื่องจากว่าทางเพจ Facebook ดังกล่าวนะครับ ได้โพสต์รายละเอียดค่อนข้างชัดเจน มีหมายเลขประจำเรือนะครับ ทราบว่าเรือดังกล่าวเนี่ยเป็นเรือ ต่างสัญชาตินะครับ ที่ได้ มาอยู่ในจังหวัดกระบี่นะครับ ประกอบกับเจอเรื่องโควิด ก็เลยทำให้ไม่สามารถนำเรือกลับได้ในช่วงดังกล่าว นะครับ ตอนนี้ทางอุทยานทราบพิกัดชัดเจนนะครับ ว่าเรือจอดอยู่ที่ไหน ก็ได้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนของสภ.อ่าวนางนะครับดำเนินข้อหา 2 เรื่องด้วยกันตามพรบอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 แล้วก็พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากเราร้องทุกข์กล่าวโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มีโทษปรับนะครับ ในส่วนอุทยานก็จะลงสำรวจความเสียหายนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสำรวจอยู่ เมื่อทราบความเสียหายแล้วนะครับ ก็จะนำส่งพนักงานสอบสวนต่อไป เมื่อมีการสั่งฟ้องนะครับ ตรงนี้นอกจากค่าปรับแล้วก็จะเรียกค่าเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเบื้องต้นก็จะเรียกผู้ครอบครองเรือดังกล่าวนะครับ เป็นเรือใบ เข้ารับทราบข้อกล่าวหาก่อนนะครับ หลังจากที่พนักงานสอบสวนได้สอบสวนแล้วครับ นโยบายของจังหวัดนะครับ ก็คือการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะทางทะเลนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของหมู่เกาะต่างๆ ที่มีอยู่จำนวนมากของจังหวัดกระบี่นะครับ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องแนวปะการังต่างๆ ในเขตไหนที่ทางอุทยานได้ห้ามไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแนวทุ่นก็ตาม นะครับ หรือมีสายตรวจลาดตระเวน ซึ่งทางอุทยานเนี่ยได้จัดไว้ 2 ชุดด้วยกัน ชุดหนึ่งประกอบด้วยกำลังพล 15 นายนะครับ ผู้ควบคุมเรืออีก 1 นายนะครับ เพราะฉะนั้นในวงรอบในแต่ละเดือนเนี่ยมีสายตรวจของทางอุทยานรวมทั้งหน่วยพิทักษ์นะครับ อุทยานซึ่งประจำอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยได้คอยสอดส่องดูแลนะครับ แต่ต้องเรียนว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก การที่ผู้ประกอบการเดินเรือเองก็ตามนะครับ หรือนักท่องเที่ยวหากเข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ ปฏิบัติตนไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง หรือกระทำความผิดต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องบังคับใช้กฎหมายจริงจังนะครับ ก็ขอให้พี่น้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ ทะเลเรากว้างใหญ่กว้างไกลนะครับ เจ้าที่ที่มีกำลังอยู่ ถึงแม้จะทำงานเต็มที่นะครับ แต่บางทีอาจจะหลุดพ้นไปบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนแรกก็คือให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับผู้ประกอบการนะครับ เราไม่ดำเนินคดีกับผู้ผิดอย่างเดียว นะครับ ผู้ประกอบการที่เป็นคนนำพาไปก็จะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่สามารถรักษา ในเรื่องของความเป็นธรรมชาติไว้มากที่สุดนะครับ ความเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังระดับโลกก็จะเสื่อมคลายลงไปนะครับ